หนูจื้อเตนมากับนุ่นแล้วมากับโบเฮ้ยกาแฟกูใช้ปะเออเฮ้ยบามมึงทำอะไรวะผมมึงไม่มีซะหน่อยเออเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะโอ้เสียงกูเองเพื่อนเออเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะน้องเจนก็ทิ้งกูเขามากับคนอื่นเหรอแล้วก็มาใครวะมากับนุ่นแล้วมากับโบนั่นไงกูว่าแล้วอีดอกมึงได้ยินใช่ไหมมึงคือร้องเพลงว่าแต่มึงเป็นผู้ชายเหรอวะใช่กูเป็นผู้ชายไหนขอดูหำหน่อยอย่าหำกูบอกเออลมพัดหลุดไปแล้วเพื่อนเออนั่นหำหรือหำจิ้งจกวะเออเฮ้ยเป็นไรวะหัวเราะทั้งวันเลยลงทะเบียนห้าพันยังไม่ได้เลยเฮ้ยกูได้แล้วเมื่อเช้าห้าพันได้พนันมาแดกเรียบรอบวงเลยเออเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะเรื่องเยอะนะมึงเนี่ยอยากเห็นหน้าพ่อแม่มึงจังเลยพ่อกูเป็นแขกงั้นแม่เป็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหมเปล่างั้นแม่เป็นอะไรแม่กูเป็นเด็กเสิร์ฟเอาอีดอกต้มกูเอ๊ะเฮ้ยนั่นของกูเพื่อนเอาเข้ามาในก่อนเดี๋ยวทำลาบไปกินเอานี่ดื่มชาร้อนๆก่อนนะโอ้เข้าใจว่าเพื่อนนายคือเพื่อนที่ดีเออมึงเลิกพูดเถอะกูรำคาญเสียงมึงมากเลยอึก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 โอ้ไอ้ดอกมึงอะไรไม่กูกินเนี่ยเฮ้ยปิดแล้วป่ะครับเออคุณตำรวจครับผมไม่ผิดครับผมผมบริสุทธิ์ผมแค่ทำลาบให้เพื่อนกินแค่นั้นเองบอยลงพอครับเออผมโดนข้อหาอะไรครับเมื่อเช้าว่ามีคนแจ้งผมว่าคุณเล่นพนันห้าพันแดกเรียบเลยไม่เรียกเจ้าหน้าที่ด้วยใช่ไหมเฮ้ยขอโทษครับวันหลังผมเรียกคุณครับเอ้ยไอ้หมีภูมึงรับจ็อบเหรอวะเมื่อเช้ากูเห็นมึงขายปลาอยู่เลยโอ้ใช่ช่วงนี้เงินไม่พอนะเพื่อนตอนเช้าขายปลาตอนเย็นเป็นตำรวจอ้าวเฮ้ยบอกครับมานอนเล่นอะไรแถวนี้เนี่ยเล่นเสร็จเก็บของเลยนะเอ้ยอีดอกกูตายไม่มีใครสนใจกูเลย